โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปร็งวิสุทธาธิบดี ขอนำเสนอโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพและมีคุณลักษณะของผู้เรียนโดยการเรียนรู้อย่างมีความสุข
เรียนที่ชอบ เส้นทางที่ใช่
ได้ความสุข
หลักสูตรและจุดเน้น โรงเรียนมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน ภายใต้หลักสูตร อี อี ซี โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะอาชีพ ในสาขาที่สอดคล้องกับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อาทิเช่น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในรายวิชาไทยเมดิคอลสปา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรายวิชา ภูมิศาสตร์การท่องเที่ยว จุดเน้นสำคัญคือ เรียนที่ชอบ เส้นทางที่ใช่ได้ความสุข นักเรียนเลือกเรียนตามศักยภาพและความสนใจ เพื่อเชื่อมโยงไปสู่การศึกษาต่อ และประกอบอาชีพในอนาคตได้จริง โดยหลังจากการจัดการเรียนการสอน ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ด้านหลักสูตร มีการปรับโครงสร้างเวลาเรียน ให้มีรายวิชาอาชีพ และทักษะเฉพาะทางมากยิ่งขึ้น ด้านครูผู้สอน ครูได้รับการอบรมพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้านผู้เรียนนักเรียนมีทักษะที่ตรงกับความต้องการของตลาดมากขึ้น และมีความสุขกับการเรียนที่ตรงกับความถนัดของตนเอง ด้านเครือข่ายความร่วมมือ มีความร่วมมือกับสถานประกอบการ สถาบันอุดมศึกษา และหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนมากยิ่งขึ้น ปัญหาและอุปสรรค ครูบางส่วนยังขาดความเชี่ยวชาญ ในทักษะเฉพาะด้าน อี อี ซี ทัศนคติของผู้ปกครองบางราย ยังยึดติดกับเส้นทางอุดมศึกษา ไม่เห็นความสำคัญของทักษะทางอาชีพ และนักเรียนบางส่วนยังขาดแรงจูงใจ หรือไม่รู้จักศักยภาพของตนเองอย่างชัดเจน ซึ่งทางโรงเรียนได้มีแนวทางในการแก้ปัญหาดังนี้ หนึ่ง พัฒนาครู มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มพูนความรู้และทักษะใหม่ๆ ให้ครูอย่างต่อเนื่อง ตลอดถึงสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง จัดกิจกรรมสื่อสารประชาสัมพันธ์ เช่นกิจกรรม Open House กิจกรรม Career Day ให้ผู้ปกครองเห็นภาพของความสำเร็จในเส้นทางอาชีพ พัฒนาอุปกรณ์และทรัพยากร สรรหาเครือข่ายภาคเอกชน มีการแนะแนวและให้คำปรึกษา จัดระบบแนะแนวเชิงรุกให้นักเรียนรู้จักศักยภาพของตนเอง และตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ส่งเสริมการพัฒนาครูและนักเรียน มีการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ทั้งในด้านการประกอบการ ด้านอาชีพต่างๆ ตลอดถึงเชิญวิทยากรเชี่ยวชาญมาให้ความรู้ และทางโรงเรียนมีการวางแผนในการขยายผล คือมีการขยายความร่วมมือกับภาคเอกชน สถานประกอบการในพื้นที่ อี อี ซี เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์จริง จัดทำข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้นักเรียนฝึกประสบการณ์จริง มีการพัฒนารูปแบบห้องเรียนต้นแบบอาชีพ ที่เชื่อมโยงกับตลาดแรงงาน สร้างหลักสูตรร่วมกับอุดมศึกษา เช่น หลักสูตรเชื่อมต่อประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช อุดมศึกษา และอาชีพ ตลอดถึงมีการสร้างเครือข่ายโรงเรียนเครือเตรียมอุดมศึกษา และสหวิทยาเขต เพื่อแลกเปลี่ยนแหล่งเรียนรู้และทรัพยากร ในส่วนของข้อเสนอแนะ โรงเรียนเล็งเห็นถึงการพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีและอาชีพสมัยใหม่ในอนาคต ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดถึงมีการสนับสนุนการจัดทำคู่มือแนะแนวอาชีพ เฉพาะสำหรับนักเรียน อี อี ซี และมีการสร้างเสริมเครือข่าย ความร่วมมือแบบเป็นระบบระหว่างสถานศึกษา อุตสาหกรรมและชุมชนอย่างยั่งยืน และทั้งหมดนี้คือการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปร็งวิสุทธาธิบดี เพื่อตอบสนองเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ค่ะ
เรียนที่ชอบเส้นทางที่ใช่ได้ความสุข